ขอเชิญคุณณัฏฐ์กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
เอ่อก็จริงๆที่พี่เอมพูดไปเมื่อกี้ครับคือสิ่งที่ผมเตรียมมาทั้งหมด เอ่อ มันเป็นเรื่องของทุกคนทุกๆคนจริงๆครับที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัยหนุ่มนะครับตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่วันที่เรายังไม่มีแม้กระทั่งคุกที่เราอยากจะถ่ายทำตั้งแต่วันที่เรายังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่าใครคือคนดูของเราเนี่ยครับ มันใช้เวลาเดินทางนานพอสมควรครับกว่าเราจะเจอว่าอ๋อ วันนั้นที่เป็นรอบพิเศษของบ้านกาญจนาเราถึงเจอว่าเออนี่คือคนดูของเราครับดังนั้น ผมอยากให้ ทุกๆคน ที่เกี่ยวข้องกับวัยหนุ่มภูมิใจกับสิ่งนี้เหมือนกับที่ผมภูมิใจนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนหนังไทยครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีหนังไทยเรามีตัวละครดีๆออกมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรมาขีดเส้นได้ว่าอันไหนคือการแสดงที่ดีหรือไม่ดีกว่านะครับก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกคนสนับสนุนหนังไทยครับขอบคุณครับ